สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัญจรทั่วอาทิตย์
เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวค่ะ เจอเจอกับเราอีกแล้ววันนี้วันเสาร์เวลาบ่ายสองโมง
ครับ บรรยากาศแบบนี้หลังช่วงเทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์ค่ะ อิ่มสุขกันเลยทั่วหน้าเลยทีเดียว
อ่าแน่นอนครับสุขสนุกกันทั่วไทย
ค่ะ
ร่มเย็นเป็นสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังไม่จบนะเพราะว่าเขาว่ากันว่ายังมีวันไหลต่อด้วยใครที่ยังสงกรานต์ไม่สะใจก็ไปไหลต่อ
ยังเหรอคะ อ๋อ ไหลกันต่อไปเลยที่พัทยายาวไปถึงวันพรุ่งนี้
ที่พัทยา เออ ครับ
นะคะ ให้เต็มอิ่มให้เปียกโชกชโลมหัวใจกันไปเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่าร้อนๆอย่างนี้ก็เหมาะแล้วฮะในการสาดน้ำเล่นสงกรานต์กันต่อ
ค่ะ คุณไปเล่นที่ไหนมา
ผมไม่ได้ไปเล่นนะสิแต่ผมเข้าวัดเข้าวาสรงน้ำพระพาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบไหว้ทำบุญ
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ โอ้โฮ น่าปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่คุณนะคะ <chuckles> ฟังดูดีมาก
เป็นยังไง <laughs> ฟังดูดีนะ
แต่ถ้าไม่ฟังจะดีกว่านี้ <chuckles>
<laughs> เอา
ค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงมีความสุขและน้องใบตองเองก็มีกิจกรรมเหมือนกัน
ใช่แล้ว ถูกต้องดิฉันไปเล่นน้ำที่เกาะมาเกาะกลางถนน
เกาะอะไรฮะ
<chuckles> ข้ามไปแล้วก็สาด
<laughs> นึกว่าไปเกาะทะลงทะเลไม่เกี่ยว
เดินข้ามถนนเฉยๆเขาสาด
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนะฮะสำหรับเกาะกลางถนนของน้องใบตอง
ค่ะ ไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ไปเล่นได้ค่ะเปียกเหมือนกัน <chuckles>
ไม่สงวนลิขสิทธิ์เล่นได้เนอะอ่ะ มากันที่เรื่องราวของความสนุกในวันนี้กันบ้าง
ค่ะ มาไปเลย
แหมพูดถึงเรื่องน้ำมันก็อันตรายเหมือนกัน
ใช่คุณ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการจมน้ำคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยร้อนๆอย่างนี้ไปเล่นนงเล่นน้ำเนี่ยอันตรายเพราะฉะนั้นครับที่โคราชหรือที่จังหวัดนครราชสีมา
โอ้โฮ อันนี้อันตรายมาก ค่ะ อุ๊ยตายดิฉันวิ่ง
เอ้าทำไมอ่ะ
นครราชสีมา
โอ้ตายแล้วไม่ได้ราชสีมาอย่างนั้นเป็นชื่อจังหวัดเขาอ่ะ
อ๋อ
ที่นั่นแหละครับที่โคราชเขาก็จับเจ้าสามเณรน้อยที่ซุกซนนี่แหละมาฝึกในการช่วยเหลือคนจมน้ำแล้วก็เป็นการเรียนรู้ในการช่วยเหลือตัวเองถ้าหากอยู่ในเหตุการณ์ที่จมน้ำครับ
ค่ะ ค่ะ อืม สามเณรน้อย
อ่านี่เลยกำลังตั้งอกตั้งใจเรียนรู้ซึ่งสามเณรน้อยครับต่างก็นำอุปกรณ์ในการช่วยเหลือคนจมน้ำนี่แหละครับเตรียมทำตามคำสั่งของครูฝึกซึ่งเป็นพี่ๆจากหน่วยเฉพาะกิจฮุกสามสิบเอ็ดนครราชสีมามาซึ่งมามากกว่าสิบนายเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
ร่วมกันสอนที่วัดหนองบัวตำบลบ้านโพครับ
อืมอู้
นี่แหละฮะเป็นไงนี่
สาธิต กำลังสาธิตคนจมน้ำ
นี่คือการเอาตัวรอดจากการจมน้ำ
อันนี้คือสาธิตตอนจมน้ำหรือเปล่าคะ?
<laughs> คือลอยตัวไงนี่กอดเจ้าขวดนี้ไว้ที่มีลมอยู่ข้างในเนี่ยนะมีอากาศอยู่ข้างในก็จะลอยตัวได้เออเป็นไงล่ะ
อ๋อกอดขวดน้ำ อ๋อ เออ ๆ ๆ
ซึ่งบางส่วนครับสามเณรนี่นะฮะก็ เป็นสามเณรที่บวชในภาคฤดูร้อนตามวัดต่างๆในตัวเมืองของนครราชสีมาในช่วงปิดเทอมนี่เอง แล้วก็มีอุปกรณ์ที่พี่ๆเขาเตรียมให้ ซึ่งก็มีสามเณรกว่า ยี่สิบ รูปครับ ก็ดูสนุกสนานนะ
ค่ะ
นี่เรียนรู้วิธีการ
ปฐมพยาบาลอืม
ผายปอด เออถ้าหากจมน้ำต้องทำอย่างไร
ค่ะ
นี่แหละคือขั้นตอนในการช่วยเหลือคนจมน้ำ ซึ่งก็มีการลอยตัวเมื่อสักครู่ รวมไปถึงการปั๊มหัวใจ ต่างคนเนี่ยต่างก็ตั้งใจนะ แหม แล้วก็มีป้าๆพี่ๆน้องๆแถวนั้นมาร่วมแจมปั๊มหัวใจอีกต่างหาก
<chuckles> อ๋อ
อ่า
สนุกสนานกันเลยทีเดียว
ใช่ทั้งนี้ครับ ไอ้กิจกรรมนี้ก็มาจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยนะจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขามีสถิติที่ว่าเด็กจมน้ำเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
โดยในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ จมน้ำเสียชีวิตถึง สามสิบหก คนนะ แล้วก็ปี ห้าสิบเจ็ด ครับ น้อยลงมาหน่อย แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีก็คือ ยี่สิบหก คน ส่วนปีนี้ครับ
อืมค่ะ
น่าสนใจเพราะว่าเพิ่งผ่านมาได้ไม่ถึง สี่ เดือน มีคนจมน้ำเสียชีวิตแล้วกว่า สิบ คน โดยเฉพาะครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันถึง สี่ คนครับคุณผู้ชมครับ ที่อำเภอคอนบุรี ซึ่งเชื่อกันว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าไม่รู้จักวิธีการลอยตัวเอาตัวรอดนั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ที่จะช่วยวิธี วิธีในการช่วยเหลือคนจำจมน้ำอย่างไรให้ถูกต้อง จึงมาสอนสามเณรน้อยพวกนี้นี่เองครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ เป็นวิธีที่ดี เป็นไอเดียที่ดีมาก ๆ เลยนะคุณ คือหลาย
อืม
ๆ คนเนี่ยว่ายน้ำเป็น
ครับ
แต่จมน้ำเสียชีวิต เพราะว่าลงไปช่วยคนอื่นแล้วไม่รู้จักวิธีในการช่วยเหลือคนอื่น เวลาช่วยคนจมน้ำเนี่ย
คือ
คนจมน้ำเขาจะกดเราลงไปนะ
ใช่
เออ อันนี้ถือว่าเป็น
คือมันตื่นเต้นตกใจไง
วิธีที่ ใช่ คือเขาก็จะเหมือนตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วก็กดคนที่ไปช่วยเนี่ยจมเสียชีวิตได้
อา แล้วที่สำคัญ เด็กๆน้องๆสามเณรที่เห็นอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
คือมีความซุกซนอยู่แล้ว
ถูกต้องอยากสนุกสนานกระโดดน้ำมันตูม
<chuckles> แล้วยิ่งร้อนๆแบบนี้เนี่ย
ๆอื้อฮือ
ใช่พอโดดตุ้มๆลงไปแล้วเกิดจมน้ำเป็นตะคริวขึ้นมาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็เรียนรู้เอาไว้เพื่อป้องกันเอาไว้ดีกว่าแก้ครับ
ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์กันเลยค่ะคุณ ชาวบ้านชาวนาทั้งหลายเขามีไอเดียเก๋อีกแล้ว
ครับ
ด้วยการที่ใช้เสียงของเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
อะฮะ
เป็นตัวล่อดักจับแมงอีซอน หรือว่าแมงกระชอนนั่นเอง
<chuckles> แมงอะไรนะ
แมงอีซอนค่ะ
<chuckles> แหมคุณนี่พูดชัดเจน
สำเนียงดิฉันชัดมาก แต่ว่าจะเป็นยังไงเขามีไอเดียยังไง
<chuckles> ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ได้ยินเสียงไหมล่ะ
ใช่
เสียงคุ้นๆ เครื่องตัดหญ้านี่แหละค่ะ
ชัดเลย
ชาวบ้านหนองยางตำบลตรำดม อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ค่ะ กำลังพากันล้อมเครื่องตัดหญ้า ไม่ใช่ว่าช่วยกันซ่อมอยู่นะคะคุณกำลังล้อมจับแมงอีซอน
<chuckles>
หรือว่าแมงกระชอนหรือภาษาเขมรเขาเรียกกันว่ากะมลหรือว่าจ๊กโจรนั่นเอง
อะฮะ อะไร <chuckles> ชื่อน่ารักนะ
แต่ถ้าต๊กโตนี่ตุ๊กแกนะคะ
ตกอ๋อ
จ๊กโจร
ครับ
โดยใช้เครื่องตัดหญ้าแบบสายสะพายหลัง
ครับ
ติดเครื่องตัดหญ้าทิ้งไว้ตามทุ่งนายามค่ำคืนนะคะ
อา
เพื่อใช้เสียงเครื่องตัดหญ้าล่อมันออกมาสักพักหนึ่ง เหล่าบรรดาแมงอีซอนก็จะบินมาให้จับเป็นจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อเลยคุณ
โอ้โฮ คือมันได้ยินเสียงแล้วมันจะบินเข้ามาเหรอ?
ใช่
มันไม่ใช่ไล่ไปใช่ไหม?
บินเข้ามาจากเสียงเครื่องตัดหญ้าที่เปิดไว้นะคะ
อ๋อ เสร็จแล้วก็มาอยู่ในกระทะแบบนี้
ซึ่งสามารถ ถูกต้องแล้วจับได้นะคนละสามถึงสี่
<chuckles> ครับ
กิโลกรัมต่อคืนเลยนะ
ครับ
เห็นในถังเมื่อสักครู่นี้จับได้นี่แหละค่ะก็จะเป็นเมนูเด็ดๆต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงหรือว่าน้ำพริก
ใช่ โอ๊ย
สารพัดเมนูสุดแซ่บของดีพื้นบ้านอีสานนั่นเองนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ค่ะจะมีคนมารับซื้อถึงบ้านเลยคุณรู้ไหมขายได้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยนะ
โอ้ ก็สร้างรายได้
สร้างรายได้โหอย่างดีเลยทีเดียวให้กับชุมชนนะคะนายประมวลรัตนวงทองอายุห้าสิบสองปีบอกว่านี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านหาวิธีจับแมงอีซอนแบบง่ายๆเพราะว่าปกติจะต้องออกไปหาตอนกลางวันแดดก็ร้อนไปย่ำหากับโคลนก็ลำบากกว่าจะได้ออกมาแต่วิธีใหม่ที่ชาวบ้านค้นพบคือการใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วติดเครื่องตัดหญ้าไว้ในช่วงกลางคืน
ครับ อา <chuckles> ครับ
อากาศเย็นแมงอีซอนก็จะบินตามเสียงเครื่องตัดหญ้ามา
อา โอ
อื้
แล้วก็
ม
อื้อฮือ เก็บโกยใส่กันเพลิน เลย
ไอ้ตัวเนี้ย
เพลินเลยค่ะคุณ สามถึงสี่กิโล
คนคนแก่ก็บอกว่า ไม่ไม่รู้สาเหตุแต่ว่าก่อนจะมาทำตรงเนี้ย คือตอนกลางคืนเขาขับรถไถนา รถ รถไถนาน่ะไถนาเดินตามอ่ะพอขับมาปุ๊บ จะมีจะมีเสียงแล้วแมงกะชอนพวกเนี้ยจะบินตาม พอบินตามมาเยอะ ชาวบ้านก็เลยเอ๊ะอย่างนั้น หาวิธีมาเปิดเครื่องตัดหญ้าดูดิ ว่าแมงกะชอนมันจะมาไหม ก็ได้การได้ทดลองดูพอลองดูปุ๊บประสบผลสำเร็จคือแมงกะชอนตัวเนี้ยมันได้ยินเสียงปุ๊บมันจะมามารวม
อืมพอได้ยินเสียงแมงก็จะบินมารวมกันแล้วก็จับกันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะคุณในแต่ละวันนะคะชาวบ้านจะใช้เครื่องตัดหญ้า
เออ ครับ
สี่ถึงห้า ตัวลงทุนซื้อน้ำมันหนึ่งขวดเพียงสี่สิบบาท
อะฮะ
ไปออกล่อจับแมงอีซอนหรือว่าแมงกระชอนเนี่ยโดยทำกันแบบนี้มานานกว่าสามปีแล้วด้วย
โอ้โฮ
ถ้าคืนหนึ่งนี้ได้ สามถึงสี่ กิโลกรัมกิโลกรัมละร้อยกว่าบาท
รวย
โอ้โหคืนหนึ่งเนาะ
<chuckles>
รวยไม่รู้เรื่องเลยคุณสี่ร้อยบาท
คือไม่ได้ต่อคืนสิ แบบนี้แบบว่าเป็นเดือนน่ะ
ค่ะ
ทำ ทำหารายได้กันทุกวันน่ะเพราะฉะนั้น
ใช่วันละสี่ร้อย ห้าร้อยอย่างนี้โอ้โห
<chuckles> เป็นรายได้เสริมที่ดีเลยทีเดียวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ค่ะ ถูกต้อง
อะ ไปดูกันที่อีกหนึ่งเรื่องครับ เป็นเรื่องของการต่อโลงศพขาย
ฮะ
เรื่องราวของโลงศพ
โลงศพเขาบอกว่าคนคนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้อ
อา อืม ประมาณอย่างงั้นล่ะ <chuckles> แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหมู่บ้านที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
อื ม ค่ะ
ที่จังหวัดนครพนม
ค่ะ
อา เขาบอกว่าต่อโลงศพขายมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว โอ้โฮเรื่องราวของโลงศพต้องยกให้หมู่บ้านนี้เลยว่างั้นเถอะ
โอ้โฮ
เงินสะพัดเป็นหลายแสน
ค่ะ
เออ แล้วเรื่องราวดี ๆ แบบนี้ เรื่องราวของโลงศพก็ต้องไปเจอกับ เอ็กซ์เพิร์ต ของโลงศพ นั่นก็คือคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มจะพาไปดูเรื่องนี้ครับ
ใครคะ
เสียงตอกตะปูลงบนไม้อัดที่ใช้ทำโรงศพภายในบ้านคำชะอีตำบลนาหนาดอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมเป็นเสียงที่ชาวบ้านในละแวกนั้นคุ้นชินเพราะหมู่บ้านนี้ชาวบ้านกว่า สองร้อย ครัวเรือนมีอาชีพต่อโรงศพขายที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นยาวนานกว่า สามสิบ ปีตามวิถีของภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยการตัดไม้จากหัวไร่ปลายนามาจนถึงปัจจุบันที่พัฒนามาเป็นไม้อัดเนื่องจากหาง่ายและราคาถูกที่สำคัญเผาไหม้ได้เร็ว รวมถึงรูปแบบสีสันที่มีการพัฒนาให้สวยงามตามความต้องการของลูกค้า ปัจจุบันหมู่บ้านแห่งนี้จะต่อโรงศพอยู่ สาม แบบ แบบที่หนึ่งโรงศพแบบธรรมดาไม่เน้นลวดลายราคาถูกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาท แบบที่สองเป็นโรงศพที่มีลวดลายสวยงามและลงสีสันที่มีการประยุกต์พัฒนาทำด้วยกระดาษสติกเกอร์และลวดลายจากผ้ามีราคาประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทมีขนาดมาตรฐานกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตรยาว หนึ่งเมตร แปดสิบห้า เซนติเมตรสูง ห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนแบบที่สามจะเป็นโรงศพที่มีโครงสร้างขนาดใหญ่มีราคาประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทและมีบริการครบวงจรเกี่ยวกับงานศพหากเจ้าภาพต้องการโดยเริ่มต้นราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง สามหมื่น บาท
คืออาชีพนี้มันมันมันไม่น่ากลัวครับ แล้วก็ มันมันสามารถเลี้ยงครอบครัวเราเราได้ นะครับ เพราะว่าเราก็ทำสืบทอดมาตั้งแต่พ่อแม่เราไม่อยากให้อาชีพนี้มันมันมันหลุดหายไปจาก จากหมู่บ้านเราครับ เพราะว่ามันสมัยโบราณเขาก็ทำมา ครับ ยุคสมัยนี้ ก็เลยไม่อยากให้มัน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 หายไป
อันนี้ผมส่งร้านร้านค้าเขาอย่างเดียวนี่ตัวนี้ ถ้าเป็นงานศพเขามาผมไม่ไม่ได้ทำเลย เพราะอยู่เขตพื้นที่แถบนี้เขาไม่ได้ใช้แบบนี้
ทุกสัปดาห์จะมีการขนส่งโรงศพไปขายให้กับตัวแทนทั่วภาคอีสานทำให้มีเงินหมุนเวียนสะพัดปีละไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาทชาวบ้านในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่นและมีรายได้มั่นคงรวมถึงเป็นการสร้างงานให้ลูกหลานช่วงปิดภาคเรียนไปจนถึงคนไม่มีงานทำสามารถไปรับจ้างเป็นแรงงานต่อโรงศพวันละ สามร้อย บาททำให้เยาวชนในหมู่บ้านส่วนใหญ่ไม่มีปัญหายาเสพติดสามารถทำอาชีพช่วยเหลือครอบครัวได้
ทางเทศบาลเราเข้ามาสนับสนุนนะครับ ให้ประชาชนมีรายได้ แล้วชาวบ้านเขาจะตั้งกองทุนของเขานะครับ เก็บแล้วตั้งกองทุนว่าเก็บอ่ะทำอย่างนี้เก็บเก็บเก็บนะครับ เก็บมารวมกันแล้ว จะสร้างกองทุนว่าคือไปซื้อไม้ซื้ออะไรมาปุ๊บถ้าไม่มีตังค์เขาก็จะเอากองทุนตรงนั้นแหละครับ ไปซื้อไม้ซื้ออะไร เพื่อมาขยายให้คนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ
ธุรกิจต่อโรงศพของหมู่บ้านคำชะอี เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนให้กับชาวบ้าน ทำให้ผู้คนในพื้นที่ไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่น พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากองค์การส่วนท้องถิ่นเป็นอย่างดี จนบางครอบครัวสามารถขยับขยายจากธุรกิจครัวเรือน เป็นโรงงานขนาดเล็ก สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลี้ยงครอบครัว จากธุรกิจความตายที่ทุกคนต้องใช้หากวันสุดท้ายของชีวิตมาถึง ทีมข่าว Thairathทีวีรายงาน
แหม่เป็นโรงงานทำโลงศพ
ถูกต้องแล้วอย่างที่บอกค่ะคนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำ
ครับ อืม ครับ
คนซื้อก็ไม่ได้ใช้หรืออาจจะใช้
<chuckles> คุณจะซื้อไว้ใช้ไหมล่ะ
<laughs> คิดดูก่อนดีกว่ายังไม่รีบ
<chuckles> ยังไม่รีบนะ
ยังไม่รีบค่ะ
อ้าวเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรื่องราวของของกินน่าสนใจเพียบเลยมีซาลาเปาที่ว่ากันว่าหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้
ค่ะ
ต้องซื้อผ่านออนไลน์เท่านั้น
รวมไปถึงอาหารโบราณของจังหวัดนครนายกด้วยค่ะพลาดไม่ได้ในช่วงหน้าค่ะ
ผักขยงค่ะ